สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ ปี 64 คลิปแรกนะครับ ที่ผมจะลงคลิปรถ เพราะว่าเพิ่งได้แล่นงานเที่ยวแรกของปีนะครับ เนี่ย ผมก็มาขึ้นแร่นะครับ 30 ตัน ไปลงไอ้โซซุโก้ ขึ้นอยู่กระทุ่มแบนนะครับ ไปลงหนองแคครับผม เที่ยวแรกนะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งไปเปิดงานมื้อนี้มื้อแรก เถ้าแก่กับห้องออฟฟิศเพิ่งเฮ็ดงานกับเพิ่งได้รับงานนะครับ นี่ไปสองพ่วงนะครับ อีกอันหนึ่งเป็นรถของเถ้าแก่เขาขับเองครับนี่ รถอันนี้ผมไปทั้งเบิด 30 พาเลทนะครับ หรือ 30 ตัน ครับผม เนี่ย ก็ประมาณนี้แหละครับ บ่ได้ลงคลิปรถโดนแล้ว ลงแต่ตอนคลิป แล้วเบิ่งคลิปข้างนอกเลยครับ นี่ วิธีขึ้น ขึ้นข้างล่าง 20 นะครับ แล้วก็เทิร์นบนอีก วางกลางอีก 10 ลูกนะครับ ใส่โฟล์คลิฟต์ขึ้น บริษัท IMD นะครับ ขึ้นแร่ ผมก็จะตัดหางไว้นี่ เอาหัวกลับบ้านนะครับ มื้อเช้าไอ้แลนมาเสียบแล้วก็ไปส่ง ครับผม เที่ยวแรก มันๆ พี่น้อง หลังจากบ่ได้ลงคลิปไปโดน เที่ยวแรกของปีเลยครับเนี่ย โควิดก็ระบาดหนัก หม่องผมอยู่ ครับ อันนี้พี่นี่ เอาขึ้นให้ ฮะ
ขาดเปลี่ยน
อันนี้ใช่หมดเลยใช่ป่ะ 60 พาเลท สองคัน ที่เดียวกันใช่ป่ะ โซซุโก้ ครับผม เขาไปเฮ็ดกระเบื้องนะครับนี่ กระเบื้องเฮ็ดบ้านเฮานี่ไหม กระเบื้องปูพื้นนี่ไหม แหละ 30 ตัน ขึ้นไปนี่ก็ ขากลับก็ใส่ปูนลงมานะครับ ขึ้นลงหนองแคแล้วก็เตลิดขึ้นไปใส่ปูนอยู่แก่งคอย ลงมาจักสิลงไสยังบ่รู้ นี่ผมปั่นขาช้างลงแล้ว ต้องปั่นตอนรถเบานะครับ รถหนักปั่นยากครับ ปั่นบ่ขึ้นเลยล่ะ เอา ขึ้นอยู่แต่ว่าขึ้นน้อยเดียว ปั่นไว้ประมาณเท่านี้ เผื่อไว้จักหน่อย เผื่อไว้ ปั่นไว้ เพราะว่า ผมต้องปั่นขาช้างลงไว้ ถ้ารถมันหนักแล้วมันปั่นยาก เนี่ยถอดสายลมสายหยังเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแต่ดึงสลัก อันนี้ออก ก็ไปได้เลยครับเนี่ย ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตอน ขึ้น ชั้นสองว่าเขาสิใส่จังไดนะครับ ครับ เพิ่นว่าให้ใส่จังซี่เพิ่นว่าเอาตามเพิ่นว่าละ จังไดข่อยก็คุ้มผ้าใบได้คือเก่าละ ชนกันเลยนะ ชนเลย เยก เยกเยก โอ้ย
ได้ไหมจะได้เอาคางฝั่งเข้ามาอีกไง
เอาฝั่งนู้นเข้ามาอีก พอแล้วฝั่งเนี้ย
อ่ะ
เดินหน้ามาอีกฝั่งเนี้ย เยกพอ
พอไหม
พอ พี่วางฐานมันห่างเกิน โอ้ ยังไงก็ล้มอย่างเงี้ย ดันเอาฐานมันเข้ามาอีกได้ไหม
อ่ะ
ดัน มันห่างกันเกินไง อันนี้มันจะหัวทิ่มลงอะดิเวลารถวิ่งไปอะ
เดี๋ยวเอาฝั่งนู้นชนได้นี่
อ๋อ ดูดิ เอา พอพอพอ โอเค คุมยากแล้วบัดนี้ หนัก ยกเข้าไปขี้แตกเลยล่ะ พี่น้องเอ้ย ผ้าใบผมยังหนัก พอ เลยแล้ว เลยแล้ว ถอยออกอีก พอ พอ โอเค อ่ะ พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งตอนคลุมผ้าใบแล้วนะครับ นี่ใส่อีก ทั้งเทิง 10 เลส ทั้งล่าง 20 30 พอดี โอ้ย สิคลุมผ้าใบยากแล้วนี่ ว่า เอา พุ่นผ้าใบ เทิงพุ่น ครับผม จะคลุมผ้าแล้วนะครับนี่ ผมก็ต่อหัวต่อหางนะครับ เดี๋ยวออกเดินทางกันเลย เพราะว่าเมื่อคืนตอน <coughs> ผมคลุมแล้วผมบ่ได้ถ่ายเบิ่ง ผมลืม เนี่ย ครับผม ครับ เนี่ยเอาไปลงหนองแคนะครับ ไปสิสูงเนี่ยจังเลย ก็ประมาณนี้แหละครับ ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ผมต้องเดินทางแล้ว สวัสดีครับ